ผ่อนเริ่มต้นวันละ 268 บาทเท่านั้นเอง และตัวนี้เขาบอกเลย เขาเปลี่ยนล้อมาเรียบร้อยแล้ว ล้อแม็ก 20 ตัวนี้พวงมาลัย multi นะครับผมหนังนะครับผมสลับลายไม้ความหรูหราพร้อมเลย และตัวนี้มีซันรูฟมาแล้วด้วยนะครับ ผมแนะนำคันนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จาก PB Used Car บาร์เลบ้านกันเองนะครับ ใครมาเจอผมผมจะราคาโดนอีกแล้วครับ ใครหารถเทน่านะครับ รถบ้านสภาพสวยๆนะครับผม เครื่อง 2,500 นะครับ คือด้วยความเป็นรถ luxury ใช่ไหมครับ แต่ราคาบอกเลยโคตรว้าว ออกห้างล้านกว่าเลยนิดเดียว 250 XV มีโซน่ารอบคันนะครับผม สเกิร์ตหลังมีเรียบร้อย โอ้โห สุดยอดครัว เป็นไงครับ เครื่องเนี่ยบอกได้เลยว่าแรงตามสั่งเลย